ค่ะทุกคนล้างแยกค่ะนี่ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปเอาไปป่าให้เป็นเชื้อของปีต่อไปค่ะทุกคน แต่ยังไม่เสร็จนะคะนี่ นี่ นี่ยังอีกตะกร้าหนึ่งค่ะที่ยังไม่ล้าง นี่เดี๋ยวเราก็มาล้างเห็ดกันค่ะทุกคน จ้าล้างเห็ดจ้า อันนี้เห็ดแฝด เราก็ตัดอย่างนี้เราก็ไม่เอานะจ๊ะทุกคนนี่ แต่ตรงนี้เราเอาจ้ะนี่เอา แต่ตรงนี้เราไม่เอาเราตัดทิ้ง เราก็เอาไป ทำเป็นเชื้อไว้ของปีต่อไปค่ะจะไปทิ้ง เอาไปไอเอาเอาไปป่าค่ะ เอาไปเทที่ป่า เป็นเชื้อของปีถัดไปจ้ะทุกคน ล้างสอบสามน้ำจ้ะนี่น้ำแรก เราแยกเห็ดก่อน เห็ดผึ้งไว้แต่เห็ดผึ้งจ้ะ นี่ เห็ดอ่อนๆสวยมากจ้ะทุกคนวันนี้ไปเก็บเห็ดสนุกมากจ้ะ เห็ดเยอะเห็ดอ่อนๆกำลังสวยๆนี่ เห็ดกำลังออกเดี๋ยวเราไปเก็บอีกค่ะทุกคน I
So I I I what is this?
No, I separate เห็ดยังไม่หมด
And this?
This ยังไม่หมด No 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 this ยังไม่หมด When when have friend I put
Ah,
นี่แยก เห็ด
I I I, I make uh
ยังยังไม่สะอาดเต็มที่ make one more time
make
เดี๋ยว นู่นนู่น you make ตัวนู่น
what?
นี่ make ที่นี่
No, I I want start for eat.
Okay, you you eat this, you, you take.
Huh?
Yes. Yeah, you
What do you want uh, make again?
you can clean again because the finish แล้วสะอาดแล้ว and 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 clean one more.
Okay, then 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 wait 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 a little bit.
Yes. Put put ตะกร้านั้นทำแดง อืมตักเศษเห็ดออก Take water out ไหม
Yes.
เพราะน้ำน้ำน้ำเริ่มดำแล้ว มีขี้ฝุ่นเปลี่ยนน้ำจากทุกคนโอ้ยเห็ดสวยมากเลยเห็ดอ่อนๆเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้เห็ดนี้ก็กินได้ใช่ไหม
กินได้
เออโอเคอ่า I clean first you clean this plate.
I want they clean this first and then I make for
Yeah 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 พอเล็กๆอ่ะ
for เล็กๆ um we put
เออ ไม่ I clean for you ก็ได้นะ
mm.
And you take more. ล้างล้างรอบจ้ะเดี๋ยวแฟนจะไปทำทำอีกจ้ะตัดเล็กๆแฟนจะตัดเล็กๆนี่จ้า
Because this clean แล้วนะ
อืม
No need to clean again.
ใช่กินแล้ว
อืม
อ้าวเห็ดใหญ่ๆเต็มตะกร้า No, no, I I think I think you keep there. เอาปิด ปิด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 สีดำแล้วนะสีดำอืม
ใช่
Like this, good idea.
Yeah, ดีกว่าดีกว่า
Oh yeah.
ใช่
ใช่ like this. ไม่ I I ช่วย I ช่วย I make เอง
I think this enough for eat นะ
ใช่อีนะ
เนี่ยสามร้อยแปดกรัม
อุ้ยคุณช่างเหรอ โอ้ยเห็ดใหญ่มากเลย
Yes. <laughs>
<laughs> สามร้อยแปดกรัม
อืม
วันนี้ได้เห็ดคุ้มจากทุกคน เห็ดเห็ดสีสีสีแดงนี้ mix ไหม mix นี่ mix with this เห็ดไหม
Yeah, can mix. Can every can mix everything.
I can mix ได้ใช่ไหม Can mix everything โอเค รวมนะจ๊ะ รวมได้ เห็ดผึ้งเลือดกำลังออกเหมือนกันจ้ะ อันนี้เห็ดตะมุตะมิยังอีตะกะ ตะกร้าหนึ่ง
And this also can this old now, ne, you have to make also, huh?
I make I make yeah is machen heute essen heute. This this my my meat นะ very very sharp
Yes.
from Thailand. ช่วยกันช่วยกัน
This I make more, no?
ใช่ใช่
Put in a hot water.
Yes. Have กะละมังนั้นฟรีไว้ you take not take big กะละมังเออน่ะ take out นี่เห็ดเนี่ยนี่เห็ดผึ้งวะเห็ดผึ้งเนยจ้ะ
ไม่มีหำใหญ่ Have to borrow mama.
ห้องห้องห้องใหญ่มี I see.
Have?
Have, yes.
Where?
In in กระตา and and in ตู้เย็น
จริงเหรอ
จริงค่ะ
I think not enough.
น้อยนะฮัลโหลยืมยืมโอป้าโอมาวันจันทร์ไปซื้อ สะอาดจ้าสะอาดมากทวินเห็ด <laughs> เห็ดฝาแฝดเราเดินเราเดินยังไม่ไกลเนาะ we we not เดินทุตีบนะโอ้นี่ถนนนะเดินแถวแถวถนนเห็ดออกข้างทางนี่ไข่เห็ดตะมุติมิไข่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งสีขาวผึ้งอะไรนะผึ้งหวานนี่ก็เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ
Mm. No.
I think it's enough already for for eat two person.
ค่ะ ไม่เป็นไร we can make for ต้มตู้เย็น put ตู้เย็น for ลวกนะ for put ตู้เย็น each next time ตู้เย็นนี้ we you not take out ใช่ไหม for for put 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 ที่ตู้เย็นโอมาก็ได้นะ
Mm.
โอมา can eat โอป้า can eat When we go Thailand นะ
That's we can wait till next year when
ไม่เสียนะ
next year.
ใช่
This year we also eat from last year.
ใช่ถ้าสบายใส่ตู้เย็นแข็งใช้ได้นาน
Mm.
ฟอหน้าไม่มีเห็ด
So, this I make first.
ใช่ โอ้โหเต็มเต็มตะกร้าเลยเอ้ยเต็มกระมังเลย
Mm.
ได้กระมังใหญ่ๆสองกระ เอ้า ยังไม่ปิด อันนี้เศษเห็ดจ้ะทุกคน ทำความสะอาด ขุด ขุดน้ำเห็ด นี่เห็ดดอกใหญ่มากจ้า อุ้ย นี่รอยแมลงกิน โอ๊ยใส่ผิด <laughs> ใส่ผิด
You have next for สะอาดแล้ว
Yes, I have to clean one more time.
Mm. Clean and give me the that.
You want that?
Yes.
Okay. เดี๋ยวล้างตัวนี้ให้แฟนตัดก่อนค่ะทุกคน ล้างสองน้ำสามน้ำจ้ะ กะละมัง หอมเห็ดนะ
Mm.
คุณมีมีหัวหอมไหม
What?
You have หัวหอมใหญ่ยัง You see หัวหอมใหญ่ไหม
I see
Yes.
in the in the Brianna.
ใช่ตู้เย็น ล้างเห็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคนได้สองกะละมังใหญ่ๆค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปนัดดาด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ